สวัสดีค่ะ มาพบกับธัญ์เด็กพิเศษถอดรหัสนะคะ ไม่ให้เสียเวลานาน มาเข้าเรื่องกันเลย กับคนเกิดวันอังคารจ้า การงานในเดือนนี้ การทำงานมักมีเข้ามาเรื่อยๆ แต่อาจไม่ค่อยราบรื่น มักมีคนคอยแทงข้างหลัง หรือมักมีเรื่องร้องเรียนต่างๆให้เสียหายได้ พยายามทำอะไรด้วยความชัดเจน ควรต้องมีเอกสารหลักฐานไว้ด้วยค่ะ ต่อการเงินเดือนนี้ อาจต้องประหยัดกันมากหน่อย แต่ก็มีผู้ใหญ่และคนรอบข้างคอยอุปถัมภ์ช่วยเหลือ และคอยชี้แนะช่องทางให้ผ่านพ้นไปได้ ควรมองหารายได้เสริมเพิ่มขึ้นและพยายามอย่าใจอ่อนเซ็นค้ำประกันให้ใครเด็ดขาดนะคะ ในเรื่องความรักกันบ้างในเดือนนี้ อาจไม่ค่อยหวานชื่น อาจมีความขัดแย้งกันบ่อย มักเป็นเรื่องของมือที่สาม หรือจากคนรอบข้างนำปัญหามาให้ และอาจมีการสังสรรค์มากจนห่างเหินกับครอบครัวค่ะ คนโสด เดือนนี้ต้องอาศัยคนแนะนำให้รู้จักกันค่ะ ในเรื่องสุขภาพควรระวังสุขภาพของการไหลเวียนของระบบน้ำในร่างกาย เช่นความดัน ระบบไต เป็นต้น จบแล้วนะคะ ธัญขอฝากผลงานถอดรหัสดวงรายเดือนไว้ในใจผู้ชมทุกท่านหน่อยนะคะ ขอกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับธัญด้วยนะคะ แล้วอีกอย่างกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดวงต่อไปค่ะ มาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ